มานั่งพักค่ะ เมื่อยขาเลยมานั่งพัก ส่วนคุณลุงไปซื้อเครื่องดื่ม แม่เพ็ญกับคุณลุงได้เข้ามาข้างในตรงเวทีตรงนี้เพลงดังมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มเล่นเพลงแล้วค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลย แต่สำหรับแม่เพ็ญแล้วแม่เพ็ญชอบค่ะ คลื่นแรงๆลมแรงๆเงี้ย เพียงแต่ว่าอย่าให้มันลึก ถ้ามันลึกมันเล่นยาก คลื่นแรงแต่น้ำตื้น มันก็จะสนุกมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ อย่างนี้ตลอดเส้นทางเลย ดูเพลินสองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ สองฝั่งทางนี้คนเดินแน่นเลยค่ะ เดินเพลินเลยค่ะ แดดเป็นใจมาก บรรยากาศเป็นใจมาก ของอยากของกินมีทุกอย่างตลอดเส้นทาง ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับมา
ครอบครัวคนไหนมีเด็กก็มีสวนสนุกให้เล่นค่ะ
เราได้เดินมาไกลแล้ว แต่ก็โอ้โหสุดสายตาเลยค่ะ ถ้าจะยกกล้องสูงก็สุดสายตาเลยค่ะ ไกลมาก เดินอีกตั้งไกล ตรงนี้เป็นเปิดหน่อยค่ะอุ้ยที่นี่ดังทั่วโลกเลยนะคะสำหรับชายหาดของชาวเยอรมันนี้ ดังดังจริงๆ มีแต่คนมาที่นี่กันเยอะมากเลยค่ะคน เดินกลับค่ะ เดินมาไกลแล้วก็จะเดินกลับแล้วค่ะ ก็จะเดินกลับไปแล้วก็ชมไปเรื่อยๆ แล้วเพลงก็มีเยอะเพลงตลอดเลยค่ะ ฝนเริ่มมาแล้วค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว เดินไปดูแว่นค่ะ
Ohne Partner könnte man sowas nicht organisieren. Ihr seht hinter
คึกคักมากเลยค่ะ ทั้งเสียงเพลงเสียงโฆษณา ดังแต่สนุกค่ะ มานั่งพักค่ะ เมื่อยขาเลยมานั่งพัก ส่วนคุณลุงไปซื้อเครื่องดื่ม ตอนนี้ก็ขากลับค่ะ คอแห้งนิดหน่อย มีชีวิตชีวามากเลยค่ะ
ตรงที่แม่เพ็ญเดินผ่านนี้ เพลงเสียงดังมากๆเลยค่ะ
ส่วนอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของชายหาดที่เราไปมาค่ะ ฝั่งนี้จะไม่มีเพลง มีแต่การพักผ่อน แล้วเก้าอี้ที่เขาทำนี้เป็นเก้าอี้ดีมากเลยค่ะ กันลมกันแดดสำหรับคนอยากนั่งคนเดียว ไอเดียดีมากเลยสุดยอดเลย โอ้โหคลื่นทะเลนะคะ คนเขาเล่นกับคลื่นกัน แล้วป้อมนี้ก็เป็นป้อม ดูแลความปลอดภัยค่ะ สวยงามมากสนุกสนานโอ้โหกางเต็นท์ก็มีนะคะ กางเต็นท์กลางชายหาดเลย กันลมนะคะ มีความสุขค่ะ อยากจะลงว่ายน้ำจังเลย แต่ว่าไม่ได้เตรียมมา เพราะว่าคุณลุงแกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่เป็นก็เลย ตามใจคุณลุงหน่อยค่ะ เด็กเล่นสนุกสนานกันค่ะ ทานอาหารตากแดด อร่อย ได้บรรยากาศค่ะ เพราะว่ามันไม่ ไม่ร้อน <laughs> สบายสบาย อืม แดดเริ่มลงแล้วค่ะ ทานอาหารกับคุณลุง <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล ทานอาหารกับคุณลุง กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยกรอบมากเลยค่ะ อืม
ร้านอาหารร้านนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนั่งเราก็หาร้านที่มันมีชีวิตชีวา คนเข้าออกเยอะๆ คิดว่าอาหารก็คงจะอร่อย แต่ก็อร่อยจริงๆค่ะ มันอยู่ที่ถนนคนเดินพอดีเลยค่ะ มีความสุขแดดอุ่นตัวไม่ต้องนั่งในร่มค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันเย็นมันใกล้ท้องทะเล อร่อยมากเลยค่ะ
ทานด้วยกันค่ะ
คุณลุงก็ก้มหน้าก้มตาค่ะ แม่เพ็ญก็อยากจะถ่ายคุณลุงด้วย <laughs> แกก็ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวค่ะ
ทานอาหารเสร็จก็เดินเข้ามาในซอยอีกซอยหนึ่งอีกมุมหนึ่งของประเทศเยอรมนีค่ะ อืม
นี่ก็คือกลุ่มวัยรุ่นค่ะ นั่งข้างถนนมีความสุขกับแดดค่ะ